สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูทีมงานอะไรไม่รู้ครับ ทีมงานไหนรายงานตัวด้วยนะครับ มาเกี่ยวอยู่หน้าที่พักเลยนะครับ น่าจะป๋าจบนะครับ ส่งมา พนักงานติดถนนเลยครับ วันนี้เราไม่มีงานครับ เราจอด ก็ใกล้นะครับ ใกล้ถึงฤดูกาล ก็น่าจะเปิดฤดูกาลนะครับ สำหรับข้าวเบา ข้าวเบาที่สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ ใครเจอยังไงก็เล่าสู่กันฟังได้ครับ ผมว่าคอมเมนต์สำหรับคนที่มีเจ้าของรถ มันมีประโยชน์ต่อสำหรับคนที่อยากจะตัดสินใจเล่นนะ พอเรานำเสนออะไรเข้าไปก็บอกให้เราขาย ขาย เหมือนคนอิจฉา ผมว่าพวกที่บอกให้ขาย บางทีไดสตาร์ทเสียก็บอกขาย ขายรถ บอกขายเถอะมีปัญหาเยอะ อย่าลืมว่าเราทำคอนเทนต์ เราทำทุกอย่าง เจออะไรก็เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังครับ พวกที่บอกให้ขายนี่คืออะไร คิดยังไง มีหลายอย่างนะ อิจฉากับรำคาญ รำคาญแต่ก็ดู มีหลายแบบ ก็จากใจคนมีรถเกี่ยวผมก็เล่าสู่ฟังครับ ถามว่าดีไม่ดี อาจจะดี แต่บางที่เขาก็บอกว่าเขาโอเคนะ ไปเจอน้องนายเขาเล่าให้ฟังครับ บอก โอ้ย ตกราวแล้วเรา ก็บอก น้องเขาเล่าให้ฟังนะครับ นี่คือเขาเพิ่งมีรถเกี่ยวปี 2 ปีเองอะ เขาซื้อปีละคันเลยนะ เขาเกี่ยวเท่านี้อะ น้องเล่าให้ฟัง เขาเกี่ยวเท่านี้อะ เหมือนว่า เราไปวัดไร่ไม่ได้นะ วัดที่วัดนาเขาไม่ได้นะ เขางอน เขาโกรธ บางทีก็เกี่ยวเกี่ยวไป คุณจะไปวัดนา อย่างคุณได้ 22 เขาว่า 18 เนี่ย คุณวัดให้ตายคุณก็ไม่ได้ครับ ผมจะบอกให้ เขาก็บอกเคยจ่ายเท่าเนี้ย คุณจะตอบยังไง ถ้าคุณไม่ยอมก็คือ คุณจะไม่ได้เกี่ยวของเขาต่อไป ก็คือคุณเสียลูกค้าไปแล้ว แต่คุณต้องยอมให้เขาโกง 2-3 ไร่ นี่คือเรื่องจริงครับ เรื่องจริง แต่น้องเขาเล่าให้ฟังว่า เขามีรถเข็นไง เขามีรถเข็นข้าว เขาก็ได้มาช่วยตรงนั้นอ่ะ ก็คือตันละ 200 มันวิ่งไม่ไกล มันได้ความคุ้มจากตรงนั้นอ่ะ เหมือนว่าอาจจะโดนเสียค่าเกี่ยวหายไปเยอะ หายไป1,000 2,000แต่ค่าเข็น มันก็ได้มาช่วยมา support ไง ก็เลยบอกว่าพออยู่ได้ พอได้บางแปลงเขาก็ไม่โกงแต่ บางที่เขาโกงบางที่เขาก็ตรงมันก็แล้วแต่พื้นที่มันมีปะปนกันไปก็ตึงบอกว่า แต่ละที่คนมันไม่เหมือนกันครับต่อให้สายเลือดเดียวกันนะนิสัยก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีโกงมากโกงน้อย กับไม่โกงไม่อะไรเลยมันก็ไม่ใช่ นี่ก็เราเล่าสู่ฟังเล่าสู่ฟัง มีคนเก่งคนชั่วโมงบินเยอะกว่าผม100 เท่า1,000 เท่าแต่ ผมจะบอกอะไรให้นะ มันไม่มีใครมาบอกทางรวยคุณหรอกเหมือนข่าวที่ทุกวันเนี่ย มันไม่มีหรอกเขาทำรวยแล้วเขามาบอกคุณให้คุณรวยด้วยนะ มันไม่มีหรอก <laughs> อย่างผมขายสิ่งนี้นะผมขายดีอ่ะ ผมจะบอกให้คุณมาขายด้วยไหมไม่มีหรอก ขายดีคุณก็ต้องซื้อเราไปขาย มันไม่ใช่ว่าจะหาคนมาขายแล้วให้มันรวย มันกับโบแมนครับมันกับโบแมนตอนนี้กระแสข่าวกำลังดังนะเหมือนกันรถเกี่ยวอ่ะ เอาตรงๆนะ อย่าง คนมีรถเกี่ยวด้วยกันเขาก็บอกว่าไปบอกมันทำไม ไปบอกให้มันรู้ทำไม บางทีเรื่องแบบเนี้ย เราต้องเจอด้วยตัวเองอ่ะบางทีนั่นก็คือเราพลาดแล้วเราเสียเปรียบแล้ว เราเสียเปรียบเจ้าของนาเจ้าของไร่ นี่ก็ปีนั้นก็เจอครับ ยังไง <laughs> นายหน้าโกงก็ดื้อๆเลย9 ไร่บอก 6 ไร่แล้วเราวัดได้9 ไร่เถียงไม่สู้ครับ บอกถ้าไม่ลดให้นายหน้าจะลดให้ใครบอกโอ้โหหายไป3 ไร่หายไป1,500ค่าน้ำมัน6 ไร่6 ไร่เท่าไหร่6 5 30 30ได้เงิน 3,000 แทนที่จะได้ 4,500กลับไม่ได้ครับโดนโกงเอาแบบดื้อๆหน้าด้านๆเลยอ่ะ มันก็มีครับมี แต่ ถามว่าทำไมเขายอมรับได้ก็ อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นงานก่อนเปิดฤดูน่ะเขาก็เริ่ม ก่อน ก็บางคนก็ว่าดีกว่าจอดนะดีกว่าจอด แต่หลายคน เชื่อเถอะบอกว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวอ่ะ มีอาจารย์นะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า รู้ว่าโซนนี้น่ะโกงเยอะ น้องเขาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่าก่อนย้ายรถเกี่ยวไป เขาจะเอาปิกอัพไปวัดนาวัดที่ก่อนวัดแปลงก่อน ถ้าโอเคตามที่ตกลงค่อยย้ายรถเกี่ยวมา แบบนั้นได้ แบบนั้นได้ แต่ก็เป็นบางเคสบางเคสไปนะมันก็แล้วแต่พื้นที่เราจะป้องกันตัวยังไง บางคนวัดก่อนลง บางทีก็ มันเว้ายากครับเว้ายาก แต่ถ้าคุณเป๊ะอย่างนั้น คุณไม่มีงานนะครับ เขาสิมาเว้าพื้นเจ้า อย่าไปเอารถมันเด้อ <laughs> แต่บางคนถ้าโกงนะ ถ้าโกงนี่ แล้วโดนวัดโดนอะไรเถียงไม่สู้หรืออะไรครับ ชาวบ้านเว้าพื้น อันนั้นก็มีครับ อันนั้นก็มี